สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับทดสอบบอร์ดลูกค้านะ เป็นบอร์ด High Volt ส่งมาซ่อมนะ ไอ จี บี ที ช็อตไป สองสาม ตัวนะ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กำลัง test เครื่องอยู่นะครับ คลิปนี้ test ด้วยบอร์ด PFC ตัวนี้นี่ ตัวนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับ FC นะ ทั้ง FC ทั้งลูกค้าถามมาว่ามีบอร์ด PFC ไหม เมื่อก่อนมีอยู่ตอนนี้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่เจ้าตัวเล็กตัวนี้แหละไว้สำหรับทดสอบบอร์ดลูกค้า ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ บอร์ด PFC ตรงนี้ตัดออกมาจาก Switching Power Supply มือ สอง ซื้อมาแกะเอาเฉพาะบอร์ด PFC นี่ เห็นรอยตัดไหมนี่ ตัดจริงๆนะ นี่ ตัดเอาเฉพาะบอร์ด PFC ที่จริงมันต่อกันออกมายาวๆนะ โอเค อ่าทำไมเราต้องมี PFC ผมเคยอธิบายไปหลายคลิปแล้ว แต่เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ออกจาก power supply ชุดนี้เห็นไหมผมจ่ายออกมาได้แค่ สามร้อยสาม โวลต์นะครับ มันสุดของ power supply ตัวตัวนี้แล้ว ซึ่งมันไม่เพียงพอในการจ่ายบอร์ด high volt บอร์ด high volt เนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องมี สามร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้นไปถึงจะดีนะครับ เพราะฉะนั้น ออกจาก power supply ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเข้า PFC PFC boost ขึ้นเป็นแรงดันราวๆเกือบเกือบสี่ร้อย โวลต์เข้าบอร์ด เดี๋ยวมาดูว่าจริงไหมนะครับ Input เข้าที่ สามร้อย นะ มาดู Output นะครับ อ่า มาดู Output ปึ๊บ นี่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด โวลต์ นี่เห็นไหมออกจาก PFC นะครับ ไม่ว่าแรงดัน Input จะเท่าไหร่นะครับ มันจะออกประมาณนี้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจริงไหมนะครับ ออกเท่าไหร่ เข้าเท่าไหร่ที่ว่านี้ก็ต้องไม่ต่ำมากนะ เราๆร้อยไปปลายขึ้นนะครับร้อยกว่าโวลต์ขึ้น มันถึงจะออกได้เต็มสเปคนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจริงไหม ผมจะลด supply ตรงนี้ลง เหลือสัก สองร้อยห้าสิบนี่กระแสจะกินเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า สองร้อยห้าสิบสอง โวลต์นะ Input นี่ทีนี้มาดู Output นะครับ อ่า เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะทำไมถึงมี P อ่า ถึงต้องมี PFC นี่มาดูที่ Output ปึ๊บ นี่เห็นไหม สามร้อยเก้าสิบหก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้น PFC ที่ผมอธิบายไปนี่แหละหน้าที่ของมันนะครับ ไม่ว่า Input จะตกขึ้นลงขึ้นลงตามแสงแดด Output นะครับ มันก็ยังจะออกที่แรงดันนี้เสมอนะครับ อ่า ออกที่แรงดันประมาณเกือบเกือบสี่ร้อย โวลต์เสมอนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ที่บอกว่าแรงดันตกเนี่ยมันต้องยังพอมีกระแสนะครับ ไม่ใช่ว่าตอนเช้าหรือว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ย มันแรงดันมันแรงดันจากแผงมันเป็นโวลต์ลอย ซึ่งกระแสแทบจะไม่มี เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีกระแสกระแสอ่อนจริงๆ มันก็จะ boost ไม่ขึ้นเหมือนกัน บอร์ด PFC ก็จะตัดการทำงานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันตกได้แต่ต้องมีกระแสด้วยนะครับ ก็คือแดดต้องมีประมาณนึงนะครับ แดดต้องเข้มประมาณนึงมันก็ถึงจะทำงานได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เพิ่มพลังงานนะ มันเป็นแค่ตัวรักษาระดับแรงดันคงที่เท่านั้นเอง ถ้าแผงมาน้อย แรงดันมาน้อย กระแสมาน้อย มันก็ทำงานไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันเป็นตัวรักษาระดับแรงดัน ไม่ได้เพิ่มกำลังวัตต์ให้ ไฟจากแผงนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็ สาระความรู้นำมาฝากกันคร่าวๆนะครับ